สวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีเครื่องมา2ตัวนะครับ เป็นยันม่านะครับ ตัว120ทั้งคู่เลยนะครับ นี่ ยำนาทั้งคู่เลยมั้งเนี่ยพี่ ไอตัวนี้รถไปรุ่นคันนู้น
มีคนแก่
<laughs> อันนี้คนแก่ไหมสังเกตได้ง่ายนะครับนี่คือท่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัพไป150นะครับ คือสเต็ปย่ำนา ปกติสูบน้ำไหม
ไม่ถูก
อ๋อไม่สูบเลยใช่ไหมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยว ต้องติดฟังก่อนนะติดฟังก่อน อันนี้ใส่สี่ครึ่งน่าจะเป็นโครงอะไรสยามมั้งเนี่ย
ฮะ ธนกิจ
อ๋อธนกิจเป็นโครงอะไรธนกิจ
แถวสุพรรณเยอะ
อ๋อ
เพชรบุรีไอ้ตาม
เป็นโครงเกียร์เราเนี่ยเหรอ
ก็รถ เกียร์เรานี่แหละเป็นแต่มันช้านะถ้าบนถนนจะช้าแต่ในทุ่งเขาวิ่งไว
อ๋อ อ๋อครับ อะไรวะ ควันน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ โอเค
นี่มึงดูด้วยทำจากใครอ่ะ โอ้โหแข็งเลย มันสองคัน
ตัวนี้มันเนืองๆเนาะ มันไม่ติดมือเหมือนตัวนู้นด้วย ตัวนี้เหมือนมันเนืองๆกว่าเครื่อง แหมใครไปรอท่อเคอาร์ใส่ ไอเนี่ยเสียงช่วงเริ่มมีนั่นแหละ เดี๋ยวดูดิว่ามันจะเป็นที่ลูกปืนหรือเปล่า โอเคนะครับก็เดี๋ยวลื้อเลย จากจัดการไหนน้อง
นี่แหละปอกแหวน ปืน
นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็พอดี ที่ผมบอกว่าเครื่องมันเนืองๆผิดปกตินะครับเครื่องนี้นะครับพอดีเจ้าของเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนหัวฉีดเทียมมานะครับ หัวฉีดเทียมนะครับสำหรับยันมานี่บอกไว้เลยนะครับมันจะไม่ค่อย work นะครับหนึ่งเลยควันเยอะนะครับ ควันเยอะแล้วก็ไม่ค่อยมีกำลังนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาดูลูกปืนดูวาล์วโอ้โหวาล์วไม่ต้องพูดถึง กิ๊บเลยนะครับนี่ ใช้ได้นะครับแล้วก็ลูกปืนเป็นไงช่าง
ผมก็หาไป
<coughs>
นี่แค่สีดำมาแค่
โอ้ลูกปืนนี่นะครับเนี่ย คอนเยอะเหมือนกันนะครับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็ <coughs> อ้าวเฮ้ยนี่มันลูกจะโลกเลยว่ะ ลูกเขาไหน อ๋อนี่ลูกใช้มันใช้มานานแล้ว ก็เดี๋ยวฉีดดูแล้ว ก็น่าจะต้องเปลี่ยนเนาะ <laughs> เปลี่ยนไปไม่ได้เนี่ยควัน ครับไม่ค่อยมีกำลังนะครับหัวฉีดนะครับ แล้วก็อีกเครื่องนึงก็ ลูกปืนเหมือนกันนะครับเปลี่ยนเลยนะครับเจ้าของบอกว่าสั่งเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับนี่ ควันนะครับนี่ ก็พอดีรถรับจ้างนะครับ ก็ประมาณนี้ วาล์วก็เป๊ะเลยนะครับนี่ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบแล้วนะครับสำหรับ เครื่องยันม่า2ตัวที่มานะครับก็อันนี้ลูกปืนใหม่หมดนะครับนี่ ตามนี้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มเติมนะครับตุ่มดาม1ตัวนะครับ เพราะว่า รถรับจ้างซะด้วยนะครับคราวนี้ถ้ามีชุดพวกสปริงแล้วนะครับ ถ้าเราเป็นตุ้มธรรมดาเนี่ยมันจะขาดนะครับ มันจะไม่คุ้มนะครับเวลามันขาดมันไม่อัดอะไรแตกขึ้นมาเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ โอเคนะครับก็ อีกตัวหนึ่งก็ประกอบแล้ว นี่นะครับ โอเคครับผม นะครับตอนนี้ก็ ใส่ตุ้มดามไปแล้วนะครับนี่ นะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างเลยนะครับ โอเคนะครับจะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไงช่าง
เล็งเข้าไปในรู
เนี่ยตรงแล้ว ลืมแล้วเปล่า
ไม่ลืม
ออกมาก่อน
อะไร
กูเชื่อไปหมด กูลืม เอาขอปูเสียปูมาก่อน
สองไปเอาในถาดมา
เป่าล้มไปเลย อะไรขนาดนั้นของร้อนเนี่ยเฮ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกแป๊บนึงนะครับผม นะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอาเฮ้ยตู้เย็นมาซ่อมเอาลงเลย ฮะ ก่อนนี้เปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับเป็นหัวฉีดแท้5รูนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองติดฟังเสียงดิ อ้าวเงียบไปเลย นั่นสูตร <laughs> ไงติดมือนะครับรู้สึก ดีไหมเนี่ย ดีแก้ว นี่นะครับ หอบดีซะด้วยนี่ ควันไม่มีไหลเลยนะครับ สั่งลองดิ เป็นไง ได้นะ เดี๋ยวลองรอบต่ำอีกหน่อย โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับรอบก็ติดมือกว่าเดิมนะครับติดมือผิดกันเลยนะครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวดูอีกเครื่องนึงนะครับ
ช่าง หัวฉีดดีเหรอจ้ะ
นี่ครับ ปั๊มน้ำมันขึ้นดีนะครับ ดังลองดิ เป็นไงช่าง รอบต่ำก็โอเคนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคจะได้เดี๋ยวไปเทสดู โอเคนะครับก็ ถือว่ามองภาพรวมๆแล้วก็คือใช้ได้นะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขาไปลองใช้งานจริงดูนะครับว่าจะเป็นยังไงความแตกต่าง <laughs> จะขึ้นวินได้อีกสักครึ่งนิ้วไหมนะครับนี่ ก็สบายอยู่แล้วพี่ขึ้นได้เลยอีกวินอีกครึ่งนิ้วนะครับตอนนี้เป็นวินหน้าสี่นะครับจะใช้มันสี่ครึ่งนะครับตอนนี้เราสบายๆเลยใช่ไหมตอนเนี้ย โอเค โอเคนะครับก็ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ087 312 7989นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ